เพื่อนอกหัก รักคุด อาการเจียนอยู่เจียนไป ตอนนี้ที่บ้านต้องเฝ้าระวัง เพราะว่ามีแนวโน้มอยากจะฆ่าตัวตาย ประกาศจะฆ่าตัวตายถ้าโลกนี้ไม่มีเธอ พระพุทธองค์ท่านเตือนไว้แล้วนะ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ท่านตรัสไว้แล้ว ความรักเหมือนดอกกุหลาบ ความทุกข์ เหมือนหนามกุหลาบมาคู่กันนะ ความรักเหมือนหน้ามือ ความทุกข์เหมือนหลังมือ ยกมือขึ้นมาหน้ามือมาละหลังมือไม่มาคงไม่ได้ ถ้าลูกมีความรักแล้วลูกจะบอกว่า รักแล้วต้องมีแต่ความสุขสิ มันจะทุกข์ไม่ได้มันจะผิดหวังไม่ได้แสดงว่าลูกกำลัง innocent มากเลยนะลูก เพราะอะไร ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์มันเป็นสัจธรรมสากล ลูก จะยอมรับเฉพาะด้านที่มีความสุข แล้วปฏิเสธด้านที่มีความทุกข์ของความรักไม่ได้หรอก เพราะความรัก กับความทุกข์เป็นของคู่กัน มันเป็นของแถมถ้าลูกมีรัก ทำใจรอไว้เลย ความทุกข์ จะแทรกผสมมาด้วยเสมอไป อันนี้มันเป็นธรรมดามากๆเลย เหมือนลูกเกิดมามีชีวิตแล้ว ชีวิตก็จะแถมของแถมของชีวิตให้กับลูก ลูกได้ชีวิตมาแล้วนะลูกจะได้ของแถมของชีวิตคือ ความแก่ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากจากคนที่รัก และของที่รัก นี่คือของแถมของชีวิตนะลูก นั้นเมื่อลูกเกิดมาเป็นคนกับเขาชาติหนึ่งแล้ว ลูกยอมรับ นะ ความรักแล้ว ลูกก็ต้องยอมรับของแถมของความรัก ที่ธรรมชาติจัดสรรมาให้ด้วยว่าที่ใดมีรักที่นั่นจะมีทุกข์ ถ้าลูกบอกว่ารักแล้วมันต้องสุขอย่างเดียวสิพูดอย่างนี้ลูกกำลังทำตัวสวนทางสัจธรรมของโลกเลยนะลูก ลูกต้องเปิดหูเปิดตาลืมหูลืมตาขึ้นมาว่า โอ้ พระพุทธองค์ท่านเตือนเอาไว้แล้วสัจธรรมมันมีอยู่อย่างนี้นะลูก ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์พระอาจารย์อยากจะบอกความจริงให้ลูกฟังเรื่องหนึ่งนะ ว่านักเขียน ที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของโลกคือคาลินยิบรัน คาลินยิบรันเนี่ยลูกเป็นกวีชาวเลบานอนท่านเขียนหนังสือ หลายเล่มแต่เล่มที่ดังมากๆก็คือ The Prophet นะ เรื่องนี้ ก็คือปรัชญาชีวิต แล้วบทหนึ่งของปรัชญาชีวิตท่านก็พูดถึงเรื่องความรัก เอาไว้อย่างคนที่แบบ ทะลุปลุกโปร่งเรื่องเรื่องความรักมากๆหนุ่มสาวที่มีความรักถ้าได้อ่านปรัชญาความรักของคาลินยิบรานแล้วเนี่ย จะยินดีปรีดามากเลย ถือเขาเป็นศาสดาแห่งความรักศาสดาแห่งความโรแมนติกก็ว่าได้ อีกอีกเล่มหนึ่งก็คือ Broken Wing นะปีกหัก โอ้โหไพเราะเหลือเกิน อ่านแล้วเนี่ยอิ่มอกอิ่มใจแม้จะเป็นเรื่องที่ไม่สมหวังในรัก แต่ลูกเชื่อไหม กูรูที่เขียนเรื่องความรักอย่างนี้แหละในชีวิตจริงนะ ก็อกหัก ไม่ได้สมหวังในความรักสักนิดหนึ่ง ทั้งๆที่เขาเป็นกูรูเรื่องความรัก กวีตอนที่ว่าด้วยความรักของเขานั้นแสนจะวิเศษเลิศเลอ perfect แต่ในชีวิตจริงเขาไปหาผู้หญิงที่เขารักและเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเขียนกวีเพื่อขอแต่งงานแต่ก็ถูกผู้หญิงปฏิเสธอย่างไม่ใยดีและเขาก็ล่วงลับดับขันไปพร้อมกับความอกหัก ลูกเห็นหรือยัง ว่า รักแล้วจะไม่ทุกข์มันแทบเป็นไปไม่ได้นะลูกนะ ความรักนั้นน่ะมันมาพร้อมกับความทุกข์เสมอแต่ถ้าเรารู้เท่ารู้ทันมันเราก็จะทุกข์น้อยลง แต่จะให้รักแล้วไม่ทุกข์นั้นน่ะ มันเป็นไปไม่ได้ นะลูกนะเช่นเดียวกันการที่ลูกมีความรักและจะไม่สมหวังในรักหรือต่อให้สมหวังแต่ความรักก็มี option ความทุกข์อื่นๆให้ลูกรอเจออีกเยอะแยะมากมาย นี่มันก็เป็นธรรมดาของความรักไงลูก แก้วนะ ที่เราทำหล่นลงบนพื้นมันจะแตกเพลงฉันใด เพราะมันเป็นธรรมดาของมันว่ามันต้องแตก ความรักก็เหมือนกันธรรมดาของความรักก็คือมันจะมีความทุกข์เป็นของแถม นี่คือสัจธรรมที่หนึ่งที่ลูกจะต้องรู้ว่าที่ใดมีรักที่นั่นจะมีทุกข์และตอนนี้ถ้าลูกกำลังมีทุกข์เพราะความรักลูกก็บอกตัวเองว่าเออจริง ท่านเตือนไว้แล้ว เราไม่ควรจะไปเถียงพระพุทธเจ้าผู้รอบรู้เรื่องสัจธรรมของชีวิต ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์อ่าพอมันเกิดขึ้นอย่างนี้ก็บอกตัวเองว่าเออข้าพเจ้ากำลังได้เรียนธรรมะแล้วนี่ข้อที่หนึ่ง แล้วข้อที่สองอย่างที่พระอาจารย์เล่าว่ากูรูที่เขียนกวีนิพนธ์เรื่องความรักและดังไปทางโลกเอาก็จริงก็ไม่ได้สมหวังในความรักลูกก็น้อมมาเตือนจิตสกิดใจตัวเองสิว่าเห็นไหมล่ะมันไม่มีใครได้ทุกอย่างดังใจหวังแต่ก็จะไม่มีใครผิดหวังทุกอย่างไปเหมือนกัน นี่คุณโยมประภัสสรเสวิกุลนักเขียนชื่อดังเขาพูดเอาไว้นะ ไม่มีใครได้ทุกอย่างดังใจหวังแต่ก็จะไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไป ลูกอาจจะพลาดหวังจากคนนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ลูกจะต้องเป็นโสดไปตลอดชีวิตเสมอไหร่ เตือนจิตสกิดใจตัวเองไว้สิว่า บางทีการที่เราไม่ได้ลงเอยกับคนคนนี้ อาจเป็นวิธีที่ธรรมชาติต้องการให้คนที่ดีกว่านั้นเดินเข้ามาสู่ชีวิตเราใช่ไหมถ้ามองอย่างนี้จะมีความหวังมากเลยเอาประการที่สาม มองแบบปรัชญาจีนบ้าง ปรัชญาจีนก็บอกว่าถ้าถ้าเราเจอใครสักคนหนึ่งคบกันครั้งแรกมันคือโชคชะตานะลูก ถ้าเขาจากไปแล้วกลับมาเป็นวาสนา แต่จากไปครั้งที่สอง แล้วยังกลับมาอีกครั้งที่สามคราวนี้เป็นบุพเพสันนิวาส แต่ถ้าพบกันครั้งที่หนึ่งแล้วจากครั้งที่สองแล้วหายไปเลยก็แสดงว่าเรากับเขานั้นบุญไม่สัมพันธ์กันจริงๆฉะนั้นให้คิดอย่างนี้ว่าใครก็ตามที่เป็นคู่ชีวิตของเรา ไปไกลแค่ไหนเขาก็จะกลับมา แต่ถ้าเขาไม่ใช่เขาไม่มีบุญสัมพันธ์กับเรายื้อไว้อย่างไรเขาก็ไปอยู่ดี นี่คิดแบบคนจีนนะ นี่ปรัชญาจีน ถ้าเขากับเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน จากกันไปไกลแค่ไหนถึงอย่างไรก็จะกลับมาแต่ถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ยื้ออย่างไรก็ต้องไปอยู่ดี นี่คือสามวิธีที่พระอาจารย์แนะลูกลองเอาไปใช้นะครับ